สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องคะ เช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่า หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์ นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อย วันนี้อากาศดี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 ค่ะ ที่หน้าบ้านที่นี่สวีเดนค่ะ สุขภาพร่างกายระยะนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตื่นแล้วก็มานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่านี่แหละค่ะ พี่น้องเจ้าขา มาค่ะ ตามที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อเลยค่ะพี่น้อง แก้วที่สองแล้วนะนี่พี่น้องนะ แก้วแรกก็จัดอยู่ตรงนั้นนั่งอ่านข่าว แล้วก็แก้วที่สองก็มาขึ้นเวทีบอกกับพี่น้องสรุปข่าวนั่นแหละค่ะพี่น้องเจ้าขา วันๆ ก็ดูข่าวดูอะไรอย่างไร แล้วก็เอามาขยายให้พี่น้องฟัง หยิบยกประเด็นดังนั่นแหละค่ะพี่น้องขา หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อย อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องขา ชิวๆ ชีวิตดีดีๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เมียฝรั่งบ่มีเวียกบ่มีงานช่วงหลังนี่ค่ะ อ่ะ มาต่อกันค่ะพี่น้องค่ะ แม๊ะตอบแล้ว ลูกใครหว่า พร้อมตรวจ DNA หรือเปล่า DNA ไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเรื่องเป็นราว เป็นสิ่งที่เราติดตามอยู่เหมือนกันล่ะค่ะ ว่าก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเรื่องที่บอกว่าลูกใครหว่า เป็นแม่ลูกกันจริงไหมอะไรอย่างไร แล้วตอนนี้ก็ออกมา ก่อนนั้นก็มีเผยแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ออกมีมาเผยสู่กันฟังแล้วล่ะว่ากับการที่เป็นแม่ลูกกันจริงอะไรยังไง มีแสดงสูติบัตรให้เห็นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่พอระยะหลังนี่มีเรื่องมีราว มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ต้องเอามารื้อฟื้นใหม่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นก็คือคดีของน้องแตงโมนั่นแหละค่ะ แต่คราวนี้มาดามหน่อยมองว่ากับการที่ถ้าเรื่องราวมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย หรือถ้าไม่มีใคร ถ้าจะบอกว่าหิวแสงก็ว่าได้นะพี่น้องนะ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยที่ใช้คำนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะกับการที่ตั้งแต่ที่เสียชีวิตมาตัวแม่เขาเองเนี่ย เขาก็ง่ายๆ ก็คือไม่ได้เอาเรื่องเอาราวตั้งแต่ต้น แม่ของแตงโมเนี่ยไม่เอาเรื่องเอาราวตั้งแต่ต้นตามที่เราเห็น แต่ใครที่เข้าไปเพื่อที่จะใช้แค่คำว่าขอความยุติธรรม ต้องการที่จะค้นหาเฟ้นหาความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตไป นั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยมองว่าเป็นการหิวแสงโดยที่บางครั้งเราต้องดูทิศทางก่อน อันนี้พูดรวมๆ ถึงทุกคนนะพี่น้องนะ มันเป็นการที่ต้องดูจุดประสงค์ของผู้ที่เป็นเจ้าของคดี ก็คือเป็นคนที่เป็นแม่ของแตงโมนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ ขอบคุณข้อมูลค่ะทาง inbox ค่ะ ขอบคุณข้อมูลหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยมีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่มี FC ที่เคารพอยากจะให้พูดให้เล่ามีการสรุปมาให้เราฟังเยอะแยะมากมาย ก็ขอบคุณขอบคุณนะคะ เหตุการณ์วันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มีการสรุปมาคร่าวๆให้ฟังมาดามหน่อยก็ไปติดตามข่าวหลายช่องอยู่เหมือนกัน ในส่วนของบอกว่าลูกใครหว่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าลูกใครหว่าแล้วก็พร้อมที่จะตรวจ DNA ไหมนี่แหละค่ะ ขอโทษขออภัยนิดนึงเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องค่ะอาจจะยาวนิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ คือเรื่องของเรื่องถ้ามันไม่มีคนที่เข้าไปหลายฝ่าย ซึ่งก็พอเข้าไปหลายฝ่าย มาดามหน่อยจะมองว่าหิวแสงทั้งนั้นแหละเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะคนนั้นก็รักแตงโมคนนี้ก็รักแตงโม คนนั้นก็รักแตงคนนี้ก็รักโมอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็พยายามที่จะหาความยุติธรรมเอางี้แล้วกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมีการยุติธรรมบางส่วนบางคนก็จะมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันด้านอื่น แล้วก็ต้องการที่จะมาจัดกันตอนนี้มีการท้าทายกันนั่นคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ในบางคนอย่างนั้นแล้วกันที่ออกมาหิวแสงด้านนี้ มาดามหน่อยจะมองอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะแต่ที่สำคัญก็คือเราก็ดูทิศทางตาม้าตาเรือก่อนที่จะออกมา ซึ่งแม่เขาเองนี่ก็คือตามที่เราติดตามข่าวแม่เขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวตั้งแต่ต้น ง่ายๆ ก็คือแม่เขาต้องการเงินนั่นแหละต่อก็เงินก็จบแต่จริงๆแล้วมาดามน่ะก็เห็นด้วยตั้งแต่ต้นแล้วว่ากับการที่โอเคเสียชีวิตโดยที่ลูกเราเสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของแม่เลย แม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจตรงนั้นเลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะไรขึ้นแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือมันอยู่บนเรือแน่นอนมันก็คงไม่มีพยานหลักฐานอะไรมากมาย พอที่จะไปชี้ชัดเห็นอะไรยังไงนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่แม่เองเขาก็ อภัยให้สำหรับคนที่อยู่บนเรืออย่างที่เรารู้กัน อย่างเช่นคุณปออย่างนี้พูดง่ายๆก็คือไปขอเป็นแม่ห่างกันมาตั้งแต่วันเสียชีวิตห่างกันมา 2 3 4 วันเอง ก็เขามาขอโทษขอโพยแล้วก็ขอมารับอาสาดูแลแม่เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วอะไรแล้วเขาก็คือประมาทเลินเล่อนั่นแหละค่ะพี่น้องคะความหมายเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้นและแม่เองก็อภัยให้ แล้วก็แม้กระทั่งไปออกรายการบอกว่าเขียนมาซิว่าแม่ต้องการความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเท่าไหร่ประมาณก็เห็นบอก 30 ล้านกันที่เราติดตามข่าวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือทิศทาง ถ้าจะพูดตามจริงคนที่เข้าไปน่าจะฉลาดนิดนึงทิศทางของแม่ผู้ที่สูญเสียเขามีความประสงค์อะไร เราต้องมองตรงนั้น <coughs> คนนั้นก็ออกมาคนนี้ก็ออกมาคนนั้นก็พิสูจน์ความจริงนู่นนี่นั่น พิสูจน์ออกมาแล้วได้อะไรนั่นแหละค่ะสิ่งที่มันเป็นผลตามมาณตอนนี้ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอยู่ที่ว่าพอเข้ามาแล้วทุกคนก็คนนั้นก็ใหญ่คนนี้ก็ใหญ่เสียงบประมาณเสียเงินเสียทอง เสียเวลาระดับบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆทั้งนั้นเลยก็ทำให้เกิดปัญหามีการฟ้องร้องกันไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไง โดยเฉพาะคุณอัดเองก็ทิ้งคดีของสี่กอแล้วมารับคดีตรงนี้ แล้วสุดท้ายเป็นไงดูท่าทางว่าจะไปไม่รอดดูท่าทางเพราะว่าแม่เขาเองยืนยันแล้วตั้งแต่ต้นอย่างที่ว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรเลยแล้วอะไรยังไง แล้วตอนท้ายเห็นไหมแม่เขาก็เรื่องเงินเรื่องทองแม่เขาคงจะเรื่องเงินจากคุณปอก็คงจะยากแล้วล่ะสำหรับเพราะว่าคุณปอก็ออกมาพูดแล้ว สาเหตุที่ทำไมถึงไม่ได้ให้เงินแม่อะไรอย่างไร แล้วก็แม่เองกับการที่โอเคคิดว่าจะได้ก่อนหน้านั้นมันเสียชีวิตขึ้นแล้ว แล้วก็เขาก็ให้เขียนว่าต้องการเงินเท่าไหร่ แล้วก็คงจะมีการบวกกันไปว่าโอเค มีการขอ 30 ล้าน แล้วก็ ถ้าคดีนู่นนี่นั่นไปอะไรอีก เราก็สามารถที่จะ ได้อีกประมาณนั้นแหละค่ะถ้าสมมุติว่าเราไปพูดไปขอนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคนผิดเนี่ยคนที่ไปเรือตรงนั้นถึงจะเป็นจริงไม่เป็นจริงว่าเขาทำหรือไม่ทำแต่ในเมื่อเขายอมรับว่าโอเค ขอโทษขอโพยเกิดขึ้นแล้ว ขอเป็นลูกชายของแม่นะ ขอดูแลแม่อะไรอย่างไร มันน่าจะโอเคแล้วล่ะ ถ้าจะพูดตามจริงตั้งแต่ต้น แต่มันมีพวกหิวแสงเยอะแยะมากมายใครเป็นใครเอาทะเลาะเบาะแว้งกันฟ้องกันไปมาอาจากเรื่องของคนเสียชีวิตคนนี้กลับกลายเป็นเอาเรื่องส่วนตัวมาพัวพันเอาเรื่องที่บาดหมางกันมาพัวพันมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวหรือไม่ก็บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยมาใส่กันเอาง่ายๆง่ายๆนะคะพี่น้องค่ะแล้วสุดท้ายก็คดีมันก็จะกลายเป็นมาดามหน่อยก็มองตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือมันก็คงจะไม่มีอะไรที่พอที่จะไปจี้จุดให้เห็นว่ามีการฆาตกรรมหรอกมิตรพี่น้องนะมันเป็นอุบัติเหตุถ้าจะพูดตามจริง มันก็ต้องมองไปในด้านอุบัติเหตุนั่นแหละแล้วคราวนี้กับการที่คนที่เข้าไป ในเรื่องนี้ต้องการจะพิสูจน์ต้องการพิสูจน์เอาความจริงต้องการที่หาความยุติธรรมให้คนที่เสียชีวิตอะไรยังไงประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยว่าเพื่อตั้งแต่ต้นมาดามหน่อยก็มีการทำอยู่เห็นสุดท้ายเห็นไหมก็คือเราต้องยึดถึงตัวแม่เขาเองว่ากับการที่แม่เขายืนยันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเขาไม่เอาเรื่องเอาความกับคน5 คน 6 คนบนเรือหรืออะไรอย่างไงเพราะมันยังไงก็คือเสียชีวิตไปแล้วแล้วการเสียชีวิตมันไม่มีข้อมูลไหนที่เป็นแรงจูงใจที่แม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยในตรงนั้นแต่เสียชีวิตไปแล้วแม่เขาก็รับได้ในส่วนที่โอเคคนที่ไปนั้นมาเยียวยาให้เขาเอาอกเอาใจเขานั่นก็คือเป็นการอภัยมันก็น่าจะจบตั้งแต่ต้นมันไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวนี่หมายถึงว่าบิ๊กคนนั้นก็บิ๊กคนนี้ก็ใหญ่ใหญ่ไปใหญ่มาก็มีการคดีฟ้องร้องกันเยอะแยะมากมายนี่ไงครับพี่น้องค่ะนั่นเป็นสิ่งที่มาดามหน่อยมองว่ามันเสียทั้งเงินเสียทั้งทองเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียหน้าที่การงานเสียอีกอย่างหนึ่งทุกคนได้คดีไปก็ถึงจะคดีจะอาจจะไม่ แรงเท่าไหร่แต่สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นว่าหนึ่งล่ะต้องเสียเวลาไปสงไปศาลต้องไปนู่นไปนี่คนเคยรักทะเลาะกันเบาะแว้งกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วแม่เขาก็ออกมาตอบแล้วอย่างที่ว่าลูกใครว่าแม่เองเขาก็ออกมาตอบแล้วเมื่อวานนะคะพี่น้องค่ะแม่เขาออกมายืนยันบอกว่าที่คุณอัดบอกว่าจะมีการไปสถานที่ตรงนั้นเพื่อที่จะเอา พี่น้องมายืนยันหรือไม่ก็ เอาแม่ไปตรวจ DNA อะไรยังไงแล้วก็เลขบัตรประชาชน13หลักที่แม่เขาพูดเขาออกมาแม่ออกมาตอบแล้วนะคะพี่น้องคะแม่เขาตอบว่ากับการที่คิดแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่คิดไม่ดีนั่นแหละในส่วนของว่าการเป็นลูกเป็นแม่ของเขาคือวันที่เขาไปคลอดลูกนะเขาลืมเอาบัตรประชาชนไปฉะนั้นก็คือการที่ลงบัตรประชาชน13หลักแต่ไม่รู้ว่ามันทำได้เหรอกับการที่แม่ไม่มีเลขบัตรประชาชนและอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่น้องคะแต่แม่เขาก็ออกว่าเขาไปคลอดที่โรงพยาบาลนี้ก็ให้ถ้าใครสงสัยหรือคุณอัดเองสงสัยก็ให้ไปเช็คต้นฉบับเลยต้นขั้วเลยอยู่ที่โรงพยาบาลนี้มีการบอกชื่อโรงพยาบาลไปแล้วนะคะแล้วก็เลข13หลักที่ไม่มีเพราะว่าแม่ลืมเอาบัตรประชาชนไปก็เลยไม่ได้บอกเลข13หลักหน้าวันคลอดนะคะพี่น้องขาแล้วก็มีการท้าทายในส่วนของการตรวจ DNA ว่าเป็นลูกด้วยสายเลือดอะไรยังไงที่ทางคุณอัจฉริยะสงสัยแม่เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ตรวจหรอกกับการที่จะมานั่งตรวจอะไรอย่างไรเพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่ เป็นจำเลยเป็นโจทก์เป็นจำเลยเขาไม่ได้มีตรงนั้นเขาไม่ได้ผู้ร้ายเขาไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในเรื่องราวที่เป็นการกระทำอะไรอย่างไงเขาก็คือเป็นแม่ผู้สูญเสียแล้วจะให้คนอื่นมานั่งบังคับบอกว่าไปตรวจ DNA นะไปทำนู่นทำนี่เขาไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่เป็นเรื่องเป็นราวฉะนั้นแม่เขาก็ยังยืนยันว่ากับการที่บอกว่าจะเอาเขาไปตรวจ DNA ขอบคุณข้อมูลนะคะเป็นตัว DNA อะไรพวกนี้แม่เขาไม่ทำแล้วที่สำคัญก็คือพอเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามากับกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าคดีมันไปในทำนองที่เป็นอุบัติเหตุ คดีที่เป็นอุบัติเหตุอย่างมากมันก็คือได้เงินแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองตามกระบวนการของกฎหมายแต่ถ้าจะบอกว่าถ้าใช้คำว่าฆาตกรรมโอเคมันก็ยังมีพงมีแพ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าแม่เขายอมความแม่เขาถอนฟ้องแม่เขาไม่เอาด้วยแม่เขาไม่ดำเนินการต่อแล้วก็แม่เขาจบแล้วอย่างนั้นมันก็เสียหมดเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเสียในส่วนของคนที่ติดตามเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นใครผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาทำงานหน้าที่นี้เสียเงินเสียทองเสียเวลาแล้วก็ได้ข้อกฎหมายก็คือได้ มีการฟ้องร้องได้คดีนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่โอ้ก็เห็นแล้วก็อันนี้มันก็สามารถเป็นบทเรียนเป็น case study ได้ค่ะพี่น้องค่ะทำอะไรมันก็อย่างน้อยก็คือดูตาม้าตาเรือตาม้าตาเรือคืออะไรตาม้าตาเรือในเรื่องนี้ก็ดูทิศทางของแม่แม่คือเจ้าของผู้ที่เป็นผู้ที่ ผู้สูญเสียไงถ้าเขาไม่เอาเรื่องไม่เอาราวตั้งแต่ต้นเราเห็นอยู่แล้วมาดามหน่อยก็มีการทำวิพากษ์วิจารณ์มาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแม่เขาไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรอย่างไรอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วการดำเนินชีวิตมันต้องมีเงินเพื่อดำเนินชีวิตในเมื่อเสียชีวิตมาแล้วมีคนยื่นให้แบบนั้นโดยที่เขารับผิดชอบเขา มาแสดงความรับผิดชอบตรงนั้น ถึงจะเป็นเรื่องฆาตกรรม หรือจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุอะไรก็ตามณช่วงที่เกิดเรื่องใหม่เขาเป็นคนที่อยู่บนเรือ แล้วก็มายอมรับผิดมารับผิดชอบอะไรยังไง แม้กระทั่งก็ให้ทางว่าจะได้เงินเท่าไหร่จะเอาเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะดูแลแม่ไปอะไรยังไง มันก็น่าจะจบตั้งแต่แรกเพราะว่าแม่เขาก็ยืนยันตั้งแต่ต้นว่าโอเคเขาอภัย นั่นคือสิ่งที่มันสามารถที่จะมาเป็น case study ได้ค่ะพี่น้องขาว่ากับการที่เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เหตุการณ์เป็นแบบนี้มันต้องดูว่าตั้งแต่ต้นเรื่องเขาเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องมันต้องดูทิศทางของเขาก่อน แล้วโดดเข้าไปมันก็ทำให้เสียไหมเสียค่ะพี่น้องค่ะ แล้วตอนนี้คนที่โดนหนักเป็นยังไง คุณอัจฉริยะล่ะค่ะ โดนคดีโดนนู่นโดนนี่ไม่ว่าจะไปงัดไปแงะกับผู้หลักผู้ใหญ่บิ๊กตำรวจหรือ ที่สน.ที่เกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องราวเด็กใครว่าฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องใครว่าฉันเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ใครเป็นบงเป็นแบ็คเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นการที่แม้กระทั่งเดชงเดชาไม่ว่าจะเป็นต้องเป็นตั้มไม่ว่าจะเป็นเต้โอ้โหเยอะแยะมากมาย คุ้มไหมไม่คุ้มหรอกค่ะเงินก็เสียไปแล้วสุดท้าย ถ้าแม่เขาไม่เอาเรื่องไม่เอาราวเขา สั่งยุติทุกอย่างก็ได้หมู่ละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือ มาดามหน่อยจะมองว่าหิวแสงก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือไม่เห็นด้วยตั้งแต่ต้น ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ความนิยมชมชอบอยู่ ก็รอดูต่อไปว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรได้คดีเพียบอย่างที่ว่า ขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริง ๆ สวัสดีค่ะ